เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับตัวละครซุนโกคูนะครับเป็นภาคมาจินบูซาก้านะครับในการสู้กับเจ้าบูในตอนสุดท้ายของเรื่องนะครับผมต้องบอกเลยว่าหลังจากที่เปิดได้มาแล้ว ก็ลองไปทดสอบในแบบคือโหมดธรรมดาแม่งเก่งอยู่แล้วเว้ยแต่เราจะลองมา test ดูนะครับในส่วนของด่าน Extreme Super Battle Road นะครับว่า โกคูตัวเนี้ยมันจะไหวสักแค่ไหนกันเชียวนะครับผมมาดูว่าใช้งานจริงมันเป็นอย่างไรกันนะครับผมจะได้เห็นไปเลยว่าแม่งโหดขนาดไหนนะครับผมไปเดี๋ยวเราไป ลุยกันเลยดีกว่านะครับผมไป ผมรู้สึกว่า ไอ้โกคูเนี่ยมันจะมีความสามารถในการที่จะสตัน ด้วยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะย้ำเลยครับแต่ว่าเรียกย้ำนะ โอเคนี่สตาร์เบต้าแล้วกันมา โอเคซาตานแม่งเฮ้ยสตาร์อีสตาร์สีเขียวไอ้ม่วงยังไงเอาชื่อเรียกว่าจะหลบได้ <laughs> ยิงไปยิงสตัน สตัน เสียใจนะครับไม่สตันนะครับ โอเคหลบได้ โอ้โห 2.8 ล้าน 2.8 ล้านนะฮะโอ้โหนี่คือบอกตรงเลยอย่างโหด ติดชี้อีก เป็นไงอู้ตีไม่เข้าเลยนะฮะ โกคูตีไม่เข้าเลยนะครับผม โอ้โห ต้องบอกว่าโกคู อีกฝั่งหนึ่งคือตีไม่เข้าเลยนะฮะ มา คือตอนนี้ไอ้โกคูมันยังไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายใช่ไหม หวังว่าจะสตันติดนะ เฮ้ยมันตีหรือว่าเราถึกอยู่แล้ววะเราน่าจะถึกอยู่แล้วนะฮะ เอามันเทนชิฮัง สตัน เร็ว โอ้โหเทนชิฮังโดน เทนชิฮังโดนหนักเลย เฮ้ยโกคูแปลงร่างได้นะฮะผม โกคูแปลงไหนขอดูหน่อยดิผมกดข้ามแอนิเมชันนะไปขอดูแบบ1วันต่อรอบโอเคไปโกคูแปลงร่างสิ เอาว่ะ มาสิ สวยยอดโอ้โหเอาเรื่องจะจัดเลยฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้โกคูตัวนี้มันโดน stun แค่รอบเดียวเองเหรอวะ <laughs> ยังไงนี่ ผมว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์ที่เราจะตายเนี่ยคือสูงมากๆเลยนะฮะ ผมขอใช้ item หน่อยละกันนะครับผมสัมผัสได้ว่าผมจะตายอย่างแน่นอนฮะ โอเค โอเค เพลงโคตรเพราะเพลงอย่างเพราะเลยฮะ นั่นไงดีนะกูใช้ item อู้ซาตานโหดจังวะอุ้ย อุ้ย โกคูโอ้3.3 ล้านนี่คือ link skill ยังไม่เต็ม10ด้วยนะ3.3 ล้านครับเพื่อนๆ โอ้โห ตายแน่นอนครับ โอ้โหสุดเกินอ่ะอันนี้บอกนะสุดเกิน3.3 ล้านนะฮะ damage เฮ้ยลูกอมหน่อยเอาหน่อยเร็วลูกอมที่แข็งแกร่งที่สุด stun หน่อยเร็ว โอ้โหเอ้ยลูกอม <laughs> ลูกอมหลบ <laughs> โอเคมา ลูกอมบอกกูไม่ stun กูหลบเอาก็ได้ มา ไปครับ โอเค stun หน่อย เทนยินหางนี่มันเป็นทั้งซับเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะฮะดูดิ เพื่อนๆเทนยินหางมันเป็นทุกอย่างให้แล้วครับ เฮ้ยไหนดูดิ ขอแบบเบิ่มๆอ่ะ ขอแบบเบิ่มๆ30,000นะครับโดนตีธรรมดาอยู่ที่30,000นะครับผมถือว่าโอเคนะคือวันนี้คือไม่ใช่ item เลยนะฮะโดน30,000โอ้3.7 ล้านคือ boost damage ได้แรงมากเลยอ่ะ โอ้โห ผมบอกแล้วเนี่ยผมชอบการตีเบิ้ลแล้วก็คือมันเป็นตัวเดียวจบในตัวเลยอะตีเบิ้ลแถมโอกาสติด critical อย่างสูงด้วยนะฮะเอ้ยไม่ใช่เป็นโอกาสติด critical อะ คือผมมองว่า ครบเครื่องนะ สำหรับผมอะผมมองว่าแม่งอย่างครบเครื่องมากๆเลยนะฮะ เฮ้ย มันใช้ท่าไม้ตายตอนหลังใช่ไหม โอเค มา ลุย มาดูว่าเบจิโต้มันจะรับตีนไหวไหม มาดูนะครับ เพื่อนคิดว่าเบจิโต้มันจะรับตีนไหวไหม มาดูกัน มา นี่ผมกิน item เสริมพลังนะ โอ้โห แบบสบายๆเลยอะโอ้โห แต่ยอดมา เรียบร้อยครับผมเนาะก็แบบ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับทีมเบจิโตไม่ทีมเบจิโตทีมมาจินบูซาก้านะครับในการผ่าน mission Extreme Super Battle Road นั่นเองนะครับค่อนข้างที่จะสบายนะไม่สบายหรอกแม่งใช้เวลาตั้ง19นาทีไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยว เราไปดู เขาเรียกว่าอะไรสรุปเลยนะครับหลังจากที่ใช้ผ่านไอตัว Extreme Super Battle Road อะเดี๋ยวผมรู้สึกไงบ้างนะครับโอเคขอให้เพื่อนหน่อย โอเคครับผมเราก็มาดูสรุปความโหดเหี้ยมของโกคูตัวนี้กันเลยนะฮะหลังจากที่ได้ลองใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ โอเคต้องบอกก่อนเลยว่า ชอบการใช้ท่าไม้ตายของเขาอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าความสามารถในการที่จะตีเบิ้ลนะครับพร้อมทั้งที่จะ stun คู่ต่อสู้ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้คือต้องบอกเลยว่าเป็น mechanic ที่แบบโอเคมากๆเลยมันทำออกมาได้แบบครอบคลุมเว้ยคือแบบปกติตัวที่มัน stack พลังโจมตีเงี้ยมันก็จะ stack อย่างเดียวแล้วก็ lower attack lower defense ก็ว่าไปแต่นี่คือ stack ทั้งพลังโจมตีและพลังป้องกัน 30% พร้อมทั้งมีโอกาสในการที่จะ stun คู่ต่อสู้ด้วยนะครับผมและสิ่งที่ทำให้โกคูตัวเนี้ยผมมองว่า ความสามารถที่มันโหดเพราะว่ามันมีโอกาสในการที่จะตีเบิ้ลนะครับผมมันตีเบิ้ลได้ง่ายๆเลยมันทำให้เปอร์เซ็นต์ในการที่จะตีติด stun อะโคตรดีใครที่ชอบเล่นด่านแบบ Super Battle Road อะไรแบบนี้คุณน่าจะชอบตัวนี้นะครับเพราะผมบอกเลยว่าตัวนี้ยังเถื่อน นะครับยังเถื่อนนะครับผมโดนตีด่าน Extreme Super Battle Road โดนตีอยู่ประมาณ 30,000 นะครับแต่ถ้าเกิดแพ้สีนี่อาจจะถึงแสนได้นะแต่คือโดนตัวธรรมดาตี 30,000 หน่อๆเลยโอ้โหโคตรสบายรับตีนได้แบบสบายมากนะฮะ คือแบบ แล้วเกิดเรายิงถ้าไม่ตายก่อนอะสมมติยิงถ้าไม่ตาย2รอบเนี่ยพลังป้องกันก็จะยิ่งทวีคูณไปด้วยนะครับผมเมื่อกี้ลองแล้ว damage ตอนที่มันมีตัว sup อะอยู่ที่2.5 ล้าน ถ้าเกิดมีตัว sup อะ แล้วแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าโดยพุ่งไปอยู่ประมาณ 3-4 ล้านแล้วจำไม่ผิดนะคือแบบ damage มัน Damage มันเวอร์วังอลังการโคตรๆเลยนะครับ ตัวนี้บอกเลยมีตัว sup ด้วยแล้วแบบ ตีเบิ้ลตีเบิ้ลทวีคูณอีกสมมติมันติดตีเบิ้ลใช่ไหมสมมติแปลงร่างเป็นร่าง3ตัวเนี้ย ตีเบิ้ลไปอีกนะครับมัน stack บวก200แล้วมันมีโอกาสที่จะตี2ครั้งและใน2ครั้งนั้นอ่ะมีโอกาสที่จะเป็นท่าไม่ตายอย่างที่บอกคือสมมติตีแล้วรอบนึงติดท่าไม่ตายอีกรอบนึงตีซ้ำอีกรอบนึงติดท่าไม่ตายติดซ้ำอีกรอบนึงติดท่าไม่ตายโอ้โหเท่ากับว่ามีโอกาสที่จะตีติดท่าไม่ตาย3ครั้งซ้อนแม่เจ้านะครับผมตี3ครั้งซ้อนแล้วแถมมันจะบวกพลังโจมตีเข้าไปเรื่อยๆอีกทับเข้าไปเรื่อยๆอีกมันทำให้โกคูเนี่ยผมมองว่าแม่งโหดนะครับผมถามว่า ไอ้ตีเบิลเนี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรมันดีตรงไหนมันดีตรงที่ว่านี่ครับบางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะไอ้ mechanic ตัวเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะสมมุติถ้าใน3ครั้งที่มันตีติดแล้วมันติด ability ตัวเนี้ยมันเหมือนกับว่าตัวเกมมันจะทำการ reset ความสามารถหรือ passive ของโกคูหรือเปล่าเนี่ยไม่มั่นใจว่ะอันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับมันก็มีโอกาสที่จะตีเบิ้ลได้ 3-4 รอบเลยก็เป็นไปได้นะเว้ยโหดนะผมมองว่าตัวนี้ครบเครื่องมากๆเลยนะครับผมใส่ ability หลบให้มันนะเพราะว่าผมไม่มีไงผมอยากจะลงเบิ้ลให้หมดเลยด้วยซ้ำไปแต่ผมไม่มีไงผมก็เลยใส่เป็นหลบให้นะครับผมโดยรวมผมมองว่าตัวเนี้ย ใครที่ชอบแบบสายบ้าพลังอ่ะอย่างผมอ่ะ ผมชอบสายบ้าพลังเว้ยผมไม่ชอบสายหลบแบบไอ้โกคู UI อ่ะแม่งต้องไปวัดดวงอะไรเงี้ยไอ้ตัวนี้ผมมองว่ามันเป็นโกคูที่แบบถึกทนตีนไม่ต้องหลบไม่ต้องการการหลบหาเหวอะไรทั้งสิ้นกูพร้อมที่จะรับตีนทุกอย่างมาเลยมากูขอยิงทำให้ตายก่อนกูถึกมาก นะครับไม่ต้องหลบไอ้นี่ไม่ต้องหลบเลยแถมไม่เหมือนโกคู6ปีตรงที่ว่าแม่งตีเบิ้ลได้ด้วยแล้วมีโอกาสเป็น stun ด้วยเฮ้ย แม่ง <laughs> คือผมมองว่าความสามารถแม่งน้องๆ UI เลยอะจริงๆนะแม่งมีตีเบิ้ลนี่แหละแล้วติดคีย์อะแม่งยกน้องๆ UI เลยแต่แค่ไม่มีหลบเท่านั้นเองนะครับผมแต่แบบมันเป็น UR แต่แบบ <laughs> UR โคตรโหด <laughs> เอาตรงนะเป็น UR ที่โหดมากๆผมให้ตัวนี้ บรรดาโกคูทั้งหมดอะ ถ้าไม่ตายโคตรสวยเลยการ์ดก็สวยด้วยแม่งผมชอบโกคูตัวนี้สุดแหละในบรรดาการ์ดโกคูทั้งหมดอะชอบมากกว่า UI อีก อันนี้พูดตรงเลย UI ผมไม่ชอบสีผมอะมันดูแบบ ยังไงไม่รู้แต่โกคูตัวนี้ผมบอกตัวเลยผมชอบที่สุดแล้วนะครับผมให้แบบไอ้ตัวนี้10 เต็ม 10เลย <laughs> 10 เต็ม 10 ไปเลยนะผมสำหรับโกคูซูเปอร์ไซย่า2ภาคมาจินบูซาก้าตัวนี้ตัวโปรดเลยจะขึ้นเป็น tier ตัวโปรดของผมแล้ว <laughs> แม่งโหครบจบในตัวเดียวโอเคนะครับนี่คือการรีวิวหวังว่าเพื่อนๆคงจะเห็นแล้วนะครับว่าเอาไปลงเอทีมซูเปอร์เพนทโลบสบายนะครับผมมองว่าถึงไม่ใช่อยู่ในทีมมาจินบูซาก้าไปอยู่ทีมอื่นผมว่ามันก็ดูแลตัวเองได้ไม่ต้องเป็นแบบภาระใครแม่งเป็นตัวแบกด้วยซ้ำไปนะครับ damage แรงมากๆหวังผลกับมันได้มากๆเลยตัวนี้ damage แบบเวอร์วังอลังการนะครับผมอัพเบิลไปเลยนะคีไม่ต้องคีมันมีติดตัวอยู่แล้วโอเคนะครับผมนี่ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับไม่ต้องมาเชื่อผม 100% ก็ได้นะครับไปลองเล่นดูนี่ให้โชว์นะนี่ลิงก์ยังไม่ได้เล่นเลยนะถ้าอัพลิงก์เต็ม10เมื่อไหร่ ไม่อยากคิดเลยว่า damage น่าจะเกือบ3ล้านได้เลยไหม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมเนาะก็ใครที่กำลังเปิดอยู่ผมบอกเลยว่าตัวนี้สุดยอดมากครับเปิดให้ได้นะแล้วก็เล่นจะสนุกมากๆเลยนะครับเหมือนเดิมครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม